สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสารสวนชวนคิดวันนี้นำข้อคิดสะกิดใจมาเรียนฝากท่านว่าในเรื่องธรรมะจากรามเกียรติ์คราวนี้จะเป็นช่วงที่สอง ช่วงที่สองนี้จะพูดถึงเรื่องกำเนิดนางมณโฑท่านมาติดตามดูว่ากำเนิดนางมณโฑนี้เมื่อมาถอดความให้เป็นธรรมะแล้วจะได้ความว่ายังไง เรื่องนี้กล่าวถึง นางนาคมาจากบาดาล มาสมสู่กับงูทำให้พระฤาษีมองเห็นแล้วก็เอาไม้เท้าไปเคาะขนดนางก็รู้สึกอายวันหลังมานางจะมาแก้แค้นพระฤาษี จึงมาคลายพิษใส่ที่ถาดน้ำนมหวังที่จะให้ฤาษีมาดื่มมากินแล้วก็จะ มรณภาพ ขณะเดียวกันที่นาง นาคมาคลายพิษใส่ถาดน้ำนมนั้นนางกบเห็นพอดี นางกบเมื่อเห็นเช่นนั้นแล้วก็นึก
ให้วายุภาคณา
จะแสดงความกตัญญูต่อองค์พระฤาษี
นางนาคคายพิษลงในอ่างน้ำนมนางกบเห็นจึงกระโดดลงไปพิษแรงเกินกว่าจะทนนางสิ้นใจในอ่างน้ำนมนั้น
นางก็เลยกระโดดลงไปในอ่าง
ให้วายุภาคณานางนาคคายพิษลงในอ่างน้ำนม นางกบเห็นจึงกระโดดลงไป พิษแรงเกินกว่าจะทน นางสิ้นใจในอ่างน้ำนมนั้นคุณธรรม
ฤาษีมาเห็นก็เลยสงสัยว่าทำไมนางกบจึงไปตายในอ่างน้ำนมอย่างนี้ก็เลยชุบชีวิตขึ้นมาถามดูก็รู้ว่านางแสดงของกตัญญูกตเวทีไม่ประสงค์ที่จะให้พระฤาษีมาดื่มนม ซึ่งถ้าดื่มไปก็อาจจะสิ้นชีวิตพระฤาษีทราบเช่นนั้นก็เลยซึ้งใจในความกตัญญูของนางกบจากนั้นฤาษีก็เลยเสกเป่าชุบชีวิตนางกบให้เกิดเป็นสาวน้อยอรชรอ่อนแอนหน้าตาสดสวยงดงามยิ่งนัก พร้อมกับให้นามนางว่า นางมณโฑ
เจ้าฟื้นแล้วเหรอ เจ้ากบผู้กตัญญูข้าจะให้รางวัลแก่เจ้า
ข้าขอบพระคุณท่านราศีอย่างยิ่งเจ้าค่ะ เจ้าได้ชีวิต
เมื่อพระฤาษีชุบชีวิตให้เป็น สาวน้อยงดงามแล้วก็ตั้งนามของนางว่านางมณโฑนะครับนี่คือเรื่องราวของมณโฑก็เป็นเช่นนี้ครับ ครับธรรมะจากรามเกียรติ์ตอนนี้นั้นเป็นการถอดความจากภาษาคนให้เป็นภาษาธรรมนะครับท่านครับ เป็นการถอดความให้เห็นว่าถ้าหากว่าใจต่ำก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน ยิ่งนางนาคนั้นยิ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานที่น่าเกลียดยิ่งนัก แม้นางกบน้อยก็ยังมีจิตใจสูงส่ง ก็เนื่องจากว่านางกบมีใจสูงส่งมีความกตัญญูกตเวทีนี่แหละ จึงไม่เหมาะที่จะอยู่ในร่างของกบ ไม่เหมาะที่จะอยู่ในร่างของสัตว์เดรัจฉานองค์ฤาษีจึงชุบชีวิต ให้เป็นมนุษย์ได้นามว่ามณโฑเพราะนั้นธรรมะข้อนี้ชี้เห็นว่า ใครก็ตามที่มีจิตใจ ไร้ความกตัญญูกตเวทีเขา ไม่ใช่มนุษย์ เป็นสัตว์เดรัจฉาน ในร่างของคน ใครมีจิตใจกตัญญูกตเวทีเขาคือมนุษย์ที่น่าชื่นชม
เป็นอย่างไรบ้างครับท่านที่เคารพนี่คือธรรมะจากรามเกียรติ์ ตอน กำเนิดนางมณโฑหากท่านชอบคลิปลักษณะแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็จะขอบคุณยิ่ง ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่ตามชมขอบคุณครับ
เจ้าฟื้นแล้วเหรอ เจ้ากบผู้กตัญญูข้าจะให้รางวัลแก่เจ้า
ข้าขอบพระคุณท่านราศีอย่างยิ่งเจ้าค่ะ